สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กค่ะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้เพ็กได้ ตำป่าค่ะตำป่าแต่ว่าบ่มีหัวหอยนะคะ หัวหอยเบิดค่ะ แล้วก็มากับผักสลัดใบเดียวนะคะ แล้วก็มี นี่ ใบบักกูดทอดนะคะ ใบบักกูดทอดนี่เพ็กเอามาจาก หนังไก่ทอดกรอบเด้อค่ะ แล้วก็จะมีแครอทนะคะ มามาค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกันบ่เว้าหลายเนาะค่ะ มาเด้อค่ะแซ่บๆนำกันกับเพ็ก ตำเองค่ะ อืม อืม ใส่ถั่วงอกนำค่ะ หนังไก่กับกรอบกรอบค่ะพี่น้อง อืม อืม ใบบักกูดเขาเจ้าก็ทอดกรอบดีดีค่ะ อืม แซ่บ ใส่ผักบุ้งพร้อมค่ะ กรอบ แซ่บค่ะ กรอบแห้งค่ะพี่น้อง อืม เพิ่นทอดแนวใดบุนี่คือกรอบดีแท้ อันนี้เพ็กซื้อเพิ่นมาค่ะ หนังไก่ทอดกรอบ เพิ่นทอดใส่ใบบักกูดนำค่ะ อืม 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 กรอบดีดีค่ะ อืม อิ่มละค่ะพี่น้อง หนังไก่ก็กรอบดีคักค่ะ เหลือแต่แครอท กับผักนะคะ อันนี้ก็เกือบเบิดค่ะ แซ่บคักค่ะตำเองค่ะพี่น้อง เป็นแนวที่ กินได้ทุกมื้อบ่มีเบื่อค่ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ก็คือตำบักหุ่งนี่แหละค่ะ กินทุกมื้ออีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเพ็กกะ บางมื้อก็ได้ถ่ายคลิป บางมื้อก็บ่ได้ถ่ายเนาะค่ะ ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ขอเว้าแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ อัน ขออนุญาตเด้อค่ะ ผู้ที่เพิ่นมาคอมเมนต์กรุณาคอมเมนต์ให้สุภาพแหน่เด้อค่ะ เพ็กก็คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้ผู้ใดซังค่ะ บางคนก็มาคอมเมนต์ ว่าให้เฮา ใช้คำบ่สุภาพนะคะ แล้วก็ว่า เวลาเฮากินจั่งซี้ก็ว่าใช้คำว่า สระแอ แล้วก็กอไก่ นะคะ ใช้คำบ่สุภาพแล้วถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านค่ะพี่น้องก็บ่ต้องกดเข้ามาเบิ่งนะคะ แล้วก็ เม้นก็เม้นแบบสุภาพค่ะ ก็คือเพ็กว่าล่ะถ้าบ่มักก็เลื่อนผ่านไปเลยค่ะ เพ็กก็คือจั่งบ่ได้ไปเฮ็ดอิหยังให้ผู้ใดซัง เพ็กก็ถ่ายคลิปของเพ็กอยู่จั่งซี้นะคะ ก็บ่หลายคนดอกค่ะ แต่ว่าเพ็กก็พยายามมองผ่านตลอดก็บ่ได้ใส่ใจนะคะ เวลาที่ กินซอยจุจั่งซี้นะค่ะ ทุกคนเขาก็กินนั่นล่ะค่ะ แล้วก็มาว่าเป็นปอบจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ เป็นคนค่ะบ่แม่นปอบนะคะ ค่ะ ส่วนมากคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้จะบ่ค่อยใส่โปรไฟล์เจ้าของนะคะ จะเป็นโปรไฟล์จักโปรไฟล์ผู้ใดล่ะเอามาใส่นะคะ แล้วก็จะส่วนมากจะล็อกโปรไฟล์ค่ะ แล้วก็บางคนก็มาว่าเพ็กหยิ่งจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ ถ้าบ่ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเพ็กนั้นอย่าไปว่าจั่งซั้นนะคะ ถ้ารู้จักเพ็กอีหลีนั่นเพ็กบ่แม่นคนหยิ่งเด้อค่ะ ลองเข้ามาคุยกันเบิ่งค่ะ เพ็กบ่แม่นคนหยิ่งบ่แม่นอันนี้บ่มักบ่มักจั่งซั้นจั่งซี้หยิ่งเพิ่นว่านะค่ะ เพ็กก็ว่าเอ๊ะหยิ่งหม้องใด คือจั่งเบิ่งข้อยแค่ผ่านคลิปก็มาว่าข้อยหยิ่งจั่งซี้นะค่ะ เพ็กก็พยายามบ่สนใจดอกค่ะคอมเมนต์พวกนี้นะคะก็บ่ค่อยตอบบ่ค่อยอันนี้ดอกก็มองผ่านนะคะ แล้วก็ถ้าไผบ่มักก็กดผ่านไปเลยค่ะนะคะ เพ็กก็ขอเว้าส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ผู้เพิ่นมักก็มีค่ะ ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งเข้ามาให้กำลังใจเนาะค่ะ เพ็กก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มาเวลาเพิ่นมาคอมเมนต์เพ็กก็อ่านแบบเพ็กก็มีความรู้สึกดีนะคะก็ดีใจที่แบบมีคนเข้ามาเบิ่งเฮานะคะ ค่ะ พี่น้องก็บ่มีหยังหลายค่ะ เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะ นานาจิตตังเนาะค่ะ พี่น้องเนาะจะเอาตำป่ามาฝากค่ะ ว่าสิบ่เว้าล่ะค่ะ พี่น้องก็เห็นเห็นหลายคอมเมนต์เห็นมาโดนแล้วนะคะ เพ็กก็พยายาม พยายามแบบปล่อยผ่านตลอดนะคะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ ฝากเข้าไปติดตามช่องกินเที่ยวกับเรา by เพ็กให้เพ็กนำแน่เด้อค่ะ ช่องน้อยๆดอกค่ะ ช่องก็บ่ใหญ่ก็คนติดตามก็บ่หลายนะคะก็ไปให้กำลังใจกันนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเพ็กก็จะเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆก็เป็นคนกินบ่แซ่บดอกค่ะ พี่น้องกินกินบ่เป็นตาแซ่บนะค่ะ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดคลิปออกมานะคะ พี่น้อง ค่ะ ถ้าเพ็กกินมูมาม กินบ่สุภาพเพ็กก็ต้องขอโทษขออภัยไว้นำเด้อค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เพ็กก็สวัสดีค่ะ